นายกเทศมนตรีเมืองน่าน พร้อมเจ้าที่ตรวจเช็คและติดตั้งเครื่องสูบน้ำเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วม ในวันนี้นายสุรพล เธียรสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่าน มอบหมายให้เจ้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองน่าน ทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณใต้ต้นโพหน้าโรงเรียนสตรีศรีน่าน บริเวณดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ต่ำสุด เพื่อระบายน้ำในตัวพื้นที่ตัวเมือง กรณีเกิดฝนตกหนักตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนัก และมีคลื่นลมแรงบริเวณประเทศไทย ช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการเตรียมความพร้อมการรับมือสถานการณ์น้ำที่อาจจะมีปริมาณเพิ่มขึ้น ทางเทศบาลเมืองน่านได้มีการตรวจเช็คประตูระบายน้ำและเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งไว้ในเขตเทศบาลเมืองน่าน พร้อมกับออกตรวจอุปกรณ์ป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน ในขณะเดียวกันได้มีการเตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามริมน้ำน่าน เพื่อเตรียมความพร้อมในสถานการณ์ในช่วงนี้ที่จะมีฝนตกหนักจากร่องมรสุมพัดผ่าน ปัจจุบันสภาพแม่น้ำน่านเริ่มมีสีแดงและเพิ่มปริมาณมากขึ้น จากการที่มีฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้มีปริมาณน้ำจำนวนมากไหลลงสู่น้ำสาขาและแม่น้ำน่านบริเวณคลองเจ้าฟ้า ซึ่งเป็นที่รองรับน้ำจากพื้นที่ตะวันตกไหลมาสมทบ หากลำน้ำน่านมีปริมาณมาก ก็จำเป็นจะต้องมีการปิดระบูระบายน้ำแห่งนี้ เพื่อเร่งทำการสูบระบายน้ำที่ไหลเข้ามาจากด้านตะวันตก และตัวเทศบาลเมืองน่านออก เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมที่จะทำให้เศรษฐกิจของเมืองน่านพังเสียหายครับ
ช่วงนี้มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนนะครับจะทำให้ฝนตกมากขึ้นและเมื่อคืนเนี่ยที่อำเภอปัวโดยเฉพาะตำบลศิลาแลงเนี่ยมีปริมาณน้ำฝนตกเกือบสามร้อยมิลบางจุดนะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคาดว่าอาจจะมีความจำเป็นในช่วงจุดหนึ่งที่จะต้องปิดประตูระบายน้ำการปิดประตูระบายน้ำจำเป็นที่จะต้องตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำภายในหรือทางตะวันตกของแม่น้ำเนี่ยออกจากเมืองนะครับตอนนี้ก็กำลังให้ติดตั้งเครื่องสูบแล้วนะครับเป็นสถานการณ์ที่ป้องกันเตรียมไว้ก่อนนะครับยังไม่แน่ใจว่าในช่วงร่องมรสุมที่ยังพัดผ่านอยู่นี้นะครับถึงแม้พายุชบาจะไม่มีผลโดยตรงแต่ว่าก็มีผลโดยอ้อมในการที่จะทำให้ร่องมรสุมนี้เกิดแช่อยู่แล้วก็ฝนตกนานขึ้นครับ
News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน